โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เกมมาแล้วนะ ถ้าไม่ให้เสียเวลาผมจะไม่ให้เกินสัก ครึ่งชั่วโมง น่าน่าจะเกินแหละ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็พอกันเลยขอดู perk ของน้องเบลหน่อย โอเค ตายเตรียมตัวตายซะพวกมึงอะ ยกเลิก ทัก ทักษะอยู่ไหนโอเคมาเตรียมพร้อม มึงไม่กดเหรอ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอมึงไม่กดเหรอ มึงเจอ มึงเจอกูแน่ น้องเบลกูพร้อมแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห ปากดูปากน้อง น้องใจเย็นน้อง เดี๋ยวพี่ทำบุญสุกุศลไปให้น้อง แต่ว่ามันหลุดหรือมันออกหรือไม่เล่น คนพวกนี้ผมเจอมาเยอะแล้ว เล่นกับเพื่อนอะเราไม่อัดคลิปอะ โคตรหัวร้อนอะ มาโอเคมา เดี๋ยวเจอพี่น้อง เตรียมตัวน้อง เดี๋ยวเจอ เสียงคัตเตอร์ อยู่ อยู่ตรงนู้นอยู่ตรง ขวาสุด จากโอ้ทำไมแรกวะ พวกเนี้ย จัดการให้หมดก่อน ไอ้พวกนี้ไม่มี perk เลยไม่รู้เหมือนกัน พวกนี้ไม่น่าไว้ใจครับ ฮัลโหลน้องยูริ ถ่ายรูปเหรอน้องยูริ น้องยูริไอ้ไอ้ โอ้ยพระเจ้ามันแสบ ฮัลโหล อ่ะกูออกจากอะไรเฮ้ย ตีม พี่เองอ่ะเราสายสิญจน์ ไม่เจ็บ กูจะว้าเฮ้ย นี่จะมึงข้างล่าง ไอ้โอ้ยไม่โดนเลย เอา อะไรน้องยูริ ไอ้ ต้องการอะไรจะกูเฮ้ย ไอ้ตัวข้างหลังนี่มัน ปวดตามาก ถ้ามีใครสวดเฮ้ น่าโดนโดนหนึ่ง เอาโดนไปหนึ่ง ใครบอกให้สวด ใครบอกให้สวดน้องยูริ ไม่พี่จับซีดีแล้วนะโอ้ยเจ็บ ใครบอกมึงสวดใครบอกมึงสวดฮะ ไอ้ตูนอ่ะกูไม่ไว้ใจ เฮ้ยเจาะไม่มีรอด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  น้องยูริ เอาเฮ้ยสองทีเอ้ย อะไรอะไรมึงตีอะไร เฮ้ยไปไหนน้องสาว อย่างนี้พี่ไปตีกับน้อง วิ่งให้ไวนะน้อง น้องยูริหายไปไหน เฮ้ยอ่ะไอ้โห จะตีกูดิค่ะเฮ้ยโจ ไม่เอามึงหรอก แล้วกูมาทำทำไมน่ะ แล้วกูก็เล่นโง่ เฮ้ยมึงรอดนะมึงมึงรอดนะมึง ผมไม่เอามึงหรอก พวกนี้เล่นเก่งเล่นกันเก่ง เล่นกันเก่ง อะไรกับคุณ ใกล้ๆแค่นี้มึงไม่ตีไม่โดนวะ ทำไมกูไม่โดนกูอีกแล้ววะ เฮ้ยแสบตาเฮ้ย ห้ามสวดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกันแล้วเฮ้ย อืมตายไปซะหนึ่ง เอาอีกหนึ่ง ว้าไปต่อ สุดอะไรน้องสาว ไม่เอาไอ้สัตว์ ทำอะไรน้องสาว อะไรอะไร ขึ้นตู้สิน้อง ลงสิเออลงไป ไอติมดูกูจัดการที่หลัง กูทรมานเฉย ดูนี่ใครสวด พวกนี้มาสวดสวดกัน ไอ้น้องไม่หิวละ โอ้ น้องหายไปไหนวะ พวกนี้เล่นทั้งหมดกันนะมึงนะ โดนตีที่หนึ่งโอ้มึงไปกับกูดาว ต้องเมียวอะไรน้อง อืมทำ เหมียวขี้เคี้ยวเออเหมียวอะไรขี้เคี้ยวอะไร อะไรน้องมึง สุดจะไม่ได้ก็อย่าไปยุ่งกู ยามมึงไปไหน ไปไหน อ้าวหายแล้วนี่หายไปไวจังนะน้องยูริกู เอ้น้องยูริกูนะ ไอสัตว์ตายซะ อ่าเรายูริตาย สิบแปดวิสิบแปดวิ อยากให้เพื่อนมึงตายว่างั้น เอามึงชุบเพื่อนเลย ตายซะ ตาย แย่ น้องเบลว่าพี่ชนะแล้วตายซะอื้อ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  ตายกันหมด yes ผู้เพผู้รอดชีวิตถูกกำจัด ชนะแล้ว อ้าวบั๊กเหมือนเดิม โอเคครับอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ลืมทำเกมอื่นหรือให้ผมพากอะไรพากโมโนกาซิกน่าจะรออีกนานนะครับโอเคครับไปเจอกันครับ goodbye เกมบั๊กเหมือนเดิมครับไปเจอกันครับ goodbye